สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ กสรลพบุรี Weekly News ประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่เข้ารับการตรวจราชการรอบที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการตรวจประเมินมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนายสมพศ กวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยนำเสนอรูปแบบวิดีโอพรีเซนเทชันและวิดีโอไลฟ์ พาชมสำนักงาน ณ ห้องปฏิบัติงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดลพบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดลพบุรี ชั้นหนึ่ง ศาลากลางลพบุรี จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงานสัมพันธ์ ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Google Meet โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายสุวินัย ราปุ้ง นักวิชาการแรงงาน และนางสาววันวิเชียร ไทยแย้ม นักวิชาการแรงงาน ตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัยในการทำงาน แรงงานนอกระบบ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ตามประกาศกรม เรื่องมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ฟาร์มเพาะปลูกแคนตาลูป อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี และตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัยในการทำงาน รวมถึงเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ตามประกาศกรม เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ให้สถานประกอบกิจการ นายจ้างและลูกจ้าง ประเภทกิจการฟาร์มเลี้ยงไก่และฟาร์มเลี้ยงสุกร ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ณ ฟาร์มเลี้ยงไก่ ปัญชลีฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี บ่อทองฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี และฟาร์มเลี้ยงสุกร หมูเพิ่มทรัพย์ ตั้งอยู่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะทำงานด้านการควบคุมโรคและบังคับใช้กฎหมาย ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี โดยมีนายสุภกิน แวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธาน พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน ห้า ราย เรื่อง ค่าจ้าง สี่ ราย เป็นเงิน สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย และเงินประกันการทำงาน หนึ่ง ราย เป็นเงิน ห้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาท ให้คำปรึกษาแนะนำลูกจ้าง นายจ้าง เกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย คุ้มครองแรงงานจำนวน เก้า ราย ได้แก่เรื่องการเลิกจ้าง ค่าจ้าง ค่าทำงานในวันหยุด และค่าคอมมิชชั่น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ